สวัสดีค่ะขอเงินหน่อยได้ไหมแค่นิดเดียวก็ได้ <laughs> ดูสิอย่างนี้ขอตังค์คนอื่นฉันไม่มีทางเลือก ทำไงดีนะโอ้โอ้เจ็บท้องจังเลยอะ ไม่นะนี่เรามีลูกแฝดตั้งสามคนเลยเหรอ โถลูกรัก ขอโทษด้วยนะแม่คงจะต้องทิ้งหนูไว้ที่นี่แล้วล่ะ เออใครอะไม่รู้สิ ไปเปิดดูกันดีกว่า
Hmm.
ฮะนี่มันเบบีนี่นะ <laughs> ถ้าอย่างนั้นเราก็รับเด็กเนี่ยเป็นลูกกันเถอะโอเค ขอโทษนะ อ๋ออะไรกันล่ะเนี่ย ฮะแล้วกล่องนี่มันอะไรอ่ะ ฮะนี่มันเด็กของจริงเลยนี่คะฮะลูกสามัญชนว้าวถ้างั้นเรารับเด็กนี่ไปเลี้ยงกันเถอะ ขอโทษจริงๆนะแต่แม่ไม่มีทางเลือกแล้วล่ะ อะอะไรอะ
Oh.
ว้าวเบบี ไม่จริงนะเรากำลังจะมีลูกแล้วเย้ดีจังเลย เอ้าหิวข้าวเหรอ อ่ะกินเลย เออเออเป็นไรอ่ะไม่กินพิซซ่าเหรอ เออสงสัยจะชอบกินน้ำอัดลมละมั้งเอ๊ะเออจริงด้วยเรานี่เป็นพ่อแม่คนได้เหมือนกันนะเนี่ยถ้างั้นหนูจะชื่อว่าคริสตี้แล้วกันนะใช่แล้ว เอาละจ้ะลูกรักไปกันได้แล้วใช่แล้วได้เวลาแล้วล่ะ ไปกันเลยเนอะวันนี้เราจะขับเฮลิคอปเตอร์ไปที่เมืองข้างๆนี่เอง ไม่ทราบว่าอยากจะรับอะไรดีคะเออขอคัพเค้กก็แล้วกันค่ะเออส่วนผมก็ขอเค้กช็อกโกแลตนะครับอืมได้เลยค่ะมาแล้วนะคะ โอ้ เออต้องขอออเดอร์นมหน่อยใช่แล้วให้ baby คนเนี้ย
Yay.
เออได้เลยค่ะ ลูกรักชอบหรือเปล่า <laughs> ให้ลูกรักกินเยอะๆนะจ๊ะเอาล่ะได้เวลาไปนอนแล้ว มีลูกแล้วเราก็ต้องทำอะไรให้ตรงเวลานะลูกรักได้เวลาตื่นแล้วลูก
เย้ วันนี้จะไปเที่ยวเหรอคะ
ใช่แล้ววันนี้เราจะออกไปผจญภัยที่โลกแห่งทะเลทราย
โอ้ ทะเลทราย
อะไรนะ เออได้เดี๋ยวไปโทษทีนะแต่ว่าเราต้องไปทำงานแล้ว
แต่ว่า โธ่ให้ตายสิ หนูอยากจะไปเที่ยวจัง
ลูกรักแต่วันนี้พ่อกับแม่ต้องไปเปิดคอนเสิร์ตหนูอยู่บ้านนะใช่แล้ว
โธ่แม่คะ
<laughs> เฮ้ยเอายังไงดีถ้าอย่างนั้นก็ไปด้วยกันเลย
ว้าวงานคอนเสิร์ตพร้อมสเก็ตสุดยอดไปเลยค่ะ
โอ้ยสุดยอดสุดยอดโอ้ยร้องเพลงก็เก่งเล่นสเก็ตก็เก่ง
หนาวจุงเบย
ลูกรักเป็นอะไรหรือเปล่า เออเกิดอะไรขึ้นเหรอครับ อ๋อไม่นะให้เด็กคนนี้เสี่ยงอันตรายมากเลยเราต้องรีบทำการรักษาเธอด่วนเลยล่ะครับ ขอบคุณนะคะคุณหมอ อรุณสวัสดิ์จ้าลูกรักได้เวลากินของอร่อย
สวัสดีค่ะคุณแม่วันนี้มีอะไรกินหรอคะ
วันนี้ก็มีผลไม้แล้วก็ผักจ้าสวัสดีลูก เอาเลยจ้าอาบน้ำให้สบายตัวนะอ๋อตายแล้วมีคนขอความช่วยเหลือโอ้ตายแล้วมีคนขอความช่วยเหลือ
ฮะแล้วหนูล่ะ หนูอยากจะไปด้วย
นี่แก ไอ้ที่เนี่ยมันซกมกมากเลยเก็บไว้ให้เรียบร้อยนะอย่าหาว่าฉันไม่เตือน สวัสดีทำอะไรอยู่เหรอ ใจเย็นหน่อยจะได้ไหม โอ้ ใครก็ได้ช่วยด้วย เออขอบคุณมากเลยนะ ไม่เป็นไรค่ะ <laughs> เอาละนี่คือการปล้นเอาเงินของแกมาให้ฉันเดี๋ยวนี้
ว้าวปล้นเหรอคะ
ไม่ต้องพูดมากเอาเงินของพวกแกมา เอาเอาไปเลย เอาเงินมาเร็วเข้า ก็ก็ได้อะ นี่ไง ว้าวดูที่นี่สิ <laughs> เราจะต้องรวยแน่ๆเลยที่รัก ว้าวดูสิ <laughs> แบบนี้คริสตี้จะได้มีของเล่นเยอะๆเลยล่ะคุณตำรวจครับมีโจรมาปล้นธนาคารของเราอะตำรวจกำลังไปแล้วหยุดเดี๋ยวนี้นะพวกแกทำผิดก็ต้องได้รับผิดฮะ ไปเข้าไปอยู่ในนี้ซะ ใช่แล้วคงไม่ได้ออกมาอีกนานเลยไม่นะ แบบนี้ลูกของเราจะอยู่ยังไงอะนั่นนะสิ
วันนี้อากาศสดใสจังเลยวันนี้เรามี plan ทำอะไรตั้งเยอะแยะแน่
เอออากาศดีนะ ใช่แล้ว
พ่อคะแม่คะ
อะไรลูกป่วยอีกแล้วเหรอ
เปล่าค่ะหนูแค่อยากจะมาเล่นสเก็ตอะพ่อกับแม่สอนหนูหน่อย
ไม่ได้ลูกนั่นน่ะสิมันอันตรายนะจำไม่ได้เหรอครั้งที่แล้วหนูเกือบตายเนี่ยล้มเลิกความคิดนี้ไปได้เลย
อะไรกันหนูแค่อยากทำตามที่พ่อกับแม่ทำอะหนูไม่คุยกับพ่อกับแม่แล้ว
นี่คุณหนูอย่าน้อยใจไปเลยนะครับ
ไม่มีใครอยู่แล้ว ถ้าอย่างนั้นก็ออกไปจากที่นี่ได้ นี่ไงล่ะ
เออขอโทษด้วยนะครับ
พ่อกับแม่มาทำอะไรที่นี่ล่ะคะ ฮะคนนี้เขาป่วยหนักมากเลยคุณพ่อคุณแม่ช่วยเขาหน่อย กินยาซะ
โอ้ ลูกรักหนูช่วยคนได้เก่งจังเลยเหมือนพ่อกับแม่เลยนะ
ขอบคุณค่ะ
ถ้าอย่างนั้นก็กลับบ้านกันดีกว่านะลูก เออคุณครับเป็นยังไงเออฮะเฮ้ยนี่คุณอาการดีขึ้นแล้วเหรอใช่แล้วอ่ะทำไมแกถึงไม่ให้ยาฉันกินล่ะหายเป็นปลิดทิ้งเลยล่ะว้าวสุดยอดเลย
พ่อคะแม่คะอยู่ที่ไหนกันน่ะ
ไม่มีใครอยู่ในนี้ใช่ไหม
พวกคุณเป็นใคร
เราคือศาลและก็เจ้าหน้าที่เราคงจะต้องยึดที่นี่แล้วแหละตอนนี้พ่อกับแม่เธอติดคุกอยู่นะ
ฮะแล้วหนูจะทำไงคะ หนูไม่มีญาติที่ไหนจะให้ไปอยู่ด้วยเลย
ไม่เป็นไรข้างถนนก็ยังมีที่อีกตั้งเยอะ
ให้ตายสินี่เราต้องมาอยู่ที่นี่แหละเนี่ย
ที่รักเราต้องไปแล้วล่ะโอเคไปไปกันเลย <laughs> ดีนะที่เราขุดหลุมได้เร็วมากใช่แล้วไปหาลูกกัน
Hmm.
เฮ้ยมันหายไปแล้วอ่ะเฮ้ยสวยแน่เลย อ่ะซ่อนตัวอยู่ในนี่กันก่อนนะ นี่พวกแกไปไหนอ่ะเฮ้ยนี่เธอตื่นตื่นเดี๋ยวนี้เลย
อะไรคะ
ลูกรักพ่อกับแม่มาแล้ว
พ่อแม่
ดีจังเลยที่เรากลับมาอยู่กันพร้อมนะถ้าอย่างนั้นเราพ่อแม่ลูกก็กลับบ้านกันดีกว่านะ
ว้าวเธอเก่งมากเลยแมรี่
ว้าวเหมือนคุณพ่อกับคุณแม่ของเธอเลยอะสุดยอดสุดยอดโอ้โหฉันละชอบเด็กคนนี้จริงๆ <laughs> ลูกเก่งจังเลยพ่อกับแม่เนี่ยภูมิใจในตัวหนูนะ
อรุณสวัสดิ์จ้าทุกคนเป็นไงบ้างอะ ฮะถ้าอย่างงั้นมาทำความสะอาดดีกว่านะนี่ไง ว้าวว้าวว้าวดีจังเลยอะป้อนยาแล้วเธอน่าจะรู้สึกดีขึ้นแล้วล่ะ
Yay. Hmm.
นี่ไง นี่เดี๋ยวของเธอก็จะสะอาดแล้วนะ
หนูน่าดูแลสัตว์เลี้ยงได้ดีมากเลยเก่งจัง
ขอบคุณค่ะ
ถ้างั้นเราไปทำงานอย่างอื่นกันต่อนะ